องคุลีมาล ชายที่ฆ่าคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ศพ แต่พระพุทธเจ้าไม่หนี ป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้า ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ไม่มีชาวบ้านคนไหน กล้าเดินเข้าไปแม้แต่ตอนกลางวัน ไม่ใช่เพราะสัตว์ร้าย แต่เพราะมีมนุษย์ คนหนึ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์ใด ๆ ชายผู้นั้น สวมจีวรขาดรุ่งริ่ง ดวงตาแข็งกระด้าง และที่คอของเขา แขวนพวงนิ้วมือมนุษย์ เรียงกันเกือบครบ หนึ่งพัน นิ้ว ชาวบ้านเรียกเขาว่า องคุลีมาล ฆาตกรผู้ไม่เคยลังเลและไม่เคยปราณี แต่ไม่มีใครรู้ว่า ก่อนหน้านั้น เขาเคยเป็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่อยากเป็นคนดีมากกว่าสิ่งใดในชีวิต เด็กหนุ่มที่อยากถูกรัก ก่อนจะมีเลือด ก่อนจะมีนิ้วมือ ก่อนจะมีชื่อเสียงอันน่าสะพรึง องคุลีมาล เคยเป็นศิษย์ผู้ฉลาดหัวไว ขยัน และทะเยอทะยาน เขาเดินทางไปเรียน กับอาจารย์ผู้มีชื่อเสียง หวังเพียงสิ่งเดียวคือ การยอมรับ เขาอยากให้ครูรัก อยากให้เพื่อนยอมรับ อยากพิสูจน์ว่าตัวเขาเองก็มีคุณค่า แต่ความเก่งกลับกลายเป็นดาบสองคม เพื่อนร่วมสำนักเริ่มอิจฉา เริ่มกระซิบ เริ่มใส่ร้าย จนวันหนึ่งคำโกหกเหล่านั้นไปถึงหูอาจารย์ และแทนที่ครูจะถามความจริง เขากลับเลือกเชื่อคำสั่งที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ อาจารย์เรียกศิษย์ผู้ไว้ใจที่สุดมาพบและมอบภารกิจหนึ่งให้ ภารกิจที่ไม่มีใครคาดคิด ถ้าเจ้าอยากเรียนจบอยากได้วิชาสูงสุด จงไปนำนิ้วมือมนุษย์ หนึ่งพัน นิ้วมาให้เรา คำสั่งนั้นไม่ใช่บททดสอบธรรมดา แต่มันคือกับดัก เด็กหนุ่มคนนั้นลังเลหวาดกลัว แต่เขากลัวการถูกทอดทิ้งมากกว่า และในวันที่เขาตัดสินใจลงมือฆ่าคนแรก บางอย่างในใจเขาก็ตายไปพร้อมเหยื่อนั้น เลือดที่ไม่อาจล้างออก ศพแรกตามมาด้วยศพที่สอง จากความจำเป็นกลายเป็นความเคยชิน จากความกลัวกลายเป็นความชา องคุลีมาลไม่ฆ่าเพราะสนุก เขาฆ่าเพราะคิดว่า ถ้าหยุด ทุกอย่างที่ทำมาจะสูญเปล่า นิ้วมือแต่ละนิ้วคือความผิดที่เขาไม่กล้ามองตรงๆ พวงนิ้วที่คอไม่ใช่เครื่องราง แต่มันคือโซ่ตรวนที่เขาใส่เองกับใจตัวเอง ศพที่ หนึ่งพัน เมื่อใกล้ครบ หนึ่งพัน นิ้ว เหยื่อคนสุดท้ายกลับเป็นคนที่เขาไม่คาดคิด แม่ของเขาเอง องคุลีมาล รู้ความจริงช้าเกินไปว่า เขาถูกหลอกว่าอาจารย์ไม่เคยตั้งใจให้เขากลับไป แต่เลือดไม่อาจไหลย้อนกลับ และในวันที่เขาจะฆ่าศพที่ หนึ่งพัน คนที่เขาเจอในป่ากลับไม่ใช่แม่ แต่เป็นชายผู้หนึ่งเดินอย่างสงบ เพียงลำพัง ชายที่วิ่งไม่ทัน องคุลิมาลวิ่งด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่ไม่ว่าเขาจะเร็วแค่ไหน ชายคนนั้นก็ยังอยู่ห่างออกไปเท่าเดิม สุดท้ายเขาตะโกนด้วยความโกรธ หยุดก่อน สมณะ ชายผู้นั้นหันกลับมาด้วยสายตาอ่อนโยน เราหยุดแล้ว แต่เธอต่างหากที่ยังไม่หยุด คำพูดนั้นทำให้ฆาตกรผู้ไม่เคยสั่นต้องหยุดหายใจเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่มีคนมองเขาโดยไม่กลัว ไม่รังเกียจและไม่ตัดสิน การหยุดที่ยากที่สุด องคุลีมาลทรุดลง น้ำตาที่ไม่เคยไหลกลับไหลออกมาอย่างไม่อาย เขาเห็นทุกอย่างชัดเจน เห็นเลือด เห็นศพ เห็นความหลงของตัวเอง พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเขาดี ไม่ได้บอกว่าเขาบริสุทธิ์ แต่บอกเพียงว่ากรรมที่ทำไปแก้ไขไม่ได้ แต่การหยุดเริ่มได้เดี๋ยวนี้ และตรงนั้นเองฆาตกรได้ตายลง ไม่ใช่ด้วยดาบ แต่ด้วยความเข้าใจ ธรรมะที่ไม่ตะโกน องคุลีมาล บวชและใช้ชีวิตที่เหลือชดใช้กรรมอย่างสงบ เขาไม่หนีผลของการกระทำแต่ไม่จมอยู่กับมัน เรื่องนี้ไม่ได้สอนว่าทำชั่วแล้วจะรอด แต่มันสอนว่าไม่มีใครเลวเกินกว่าจะหยุด และไม่มีใครดีพอที่จะไม่ต้องระวังใจตัวเอง บางทีเราอาจไม่ได้ถือมีด แต่เราถือความโกรธ ความแค้น ความหลงที่กำลังทำร้ายคนอื่น และตัวเราเอง คำถามคือ วันนี้คุณพร้อมจะหยุดหรือยัง องคุลีมาล เมื่อหยุดแล้ว กรรมยังไม่หยุด วันที่องคุลีมาลหยุดฆ่าไม่ได้หมายความว่า ความเจ็บปวดจะหยุดตามเขาไม่ได้หนีอดีต เขาเลือกเดินเข้าไปหาอดีตในแบบที่ไม่มีอาวุธ และไม่มีข้อแก้ตัว การบวชไม่ใช่การลบกรรม แต่มันคือการยอมรับชีวิตใหม่ที่ไม่ง่าย องคุลีมาล บวชใช้ชีวิตเรียบง่าย เดินบิณฑบาต นั่งสมาธิและเงียบให้มากที่สุด แต่โลกไม่ลืมว่าเขาเคยเป็นใคร ชาวบ้านจำได้ เลือดจำได้ และความกลัวจำได้ดีที่สุด กรรมเริ่มตามทัน ทุกเช้า เมื่อองคุลีมาลเดินเข้าเมือง ก้อนหินเศษไม้และคำด่าจะลอยเข้ามาหาเขา บางคนตะโกนว่าฆาตกร บางคนสาปแช่ง บางคนขว้างโดยไม่พูดอะไรเลย เลือดที่ไหลจากแผล ไม่ใช่เลือดของเหยื่อ แต่มันคือเลือดของเขาเอง และเขาไม่หนี ร่างกายรับกรรมแทนใจ องคุลีมาล กลับมาวัดด้วยร่างกายบอบช้ำ ศีรษะแตก แขนถลอก จีวรเปื้อนเลือด พระรูปอื่นทนดูไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้ากลับกล่าวเพียงว่า อดทนเถิด เธอกำลังใช้กรรมที่อาจต้องเสวยในนรกมาเสวยในชาตินี้ คำพูดนั้นไม่ใช่การปลอบ แต่มันคือความจริง การชดใช้ที่ไม่มีคนเห็น องคุลีมาลไม่โกรธ ไม่โต้ ไม่อธิบาย เขาเข้าใจว่าความเจ็บปวดที่เขาได้รับ ไม่เท่ากับความเจ็บปวดที่เขาเคยทำให้คนอื่น การให้อภัยจากคนอื่น อาจไม่มีวันมา แต่การไม่เกลียดตัวเองคือสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้ แสงเล็กๆ ท่ามกลางกรรม วันหนึ่ง หญิงมีครรภ์กำลังเจ็บท้องหนักไม่มีใครช่วยได้ พระพุทธเจ้าให้องคุลีมาลไปกล่าวถ้อยคำแห่งความจริง ฆาตกรในอดีตยืนต่อหน้าชีวิตใหม่ และกล่าวว่า ตั้งแต่เราบวช เราไม่เคยตั้งใจฆ่าสัตว์ใดเลย ด้วยความจริงนี้ ขอให้เธอปลอดภัยและเด็กคนนั้นรอดชีวิต ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์แต่เพราะใจที่หยุดจริง ความเข้าใจสุดท้าย องคุลีมาลรู้ดีว่า เขาไม่อาจลบอดีต ไม่อาจทำให้ทุกคนให้อภัย แต่เขาสามารถไม่สร้างกรรมใหม่และรับผิดชอบกรรมเก่าด้วยใจที่ไม่หนี นั่นคืออิสรภาพในแบบของผู้ตื่นแล้ว บางคนคิดว่าการเริ่มต้นใหม่ คือการหนีอดีต แต่พุทธศาสนาสอนว่าการเริ่มต้นใหม่ คือการไม่หนีผลของการกระทำวันนี้ ถ้าคุณกำลังเจอผลจากสิ่งที่เคยทำคำถามไม่ใช่ว่า เมื่อไหร่จะหมดกรรม แต่คือ คุณรับมันโดยไม่สร้างกรรมใหม่ได้ไหม เรื่องขององคุลีมาลไม่ได้สอนว่า ใครทำชั่วแล้วจะรอด แต่มันสอนว่าการตื่นไม่ได้ลบอดีต และไม่ได้ทำให้โลกให้อภัย มันเพียงทำให้เราไม่ต้องทุกข์เพิ่ม จากสิ่งที่แก้ไม่ได้ บางที การหลุดพ้น อาจไม่ใช่การมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่อาจเป็นการจากไป โดยไม่ต้องแบกอะไรติดตัวไปเลย วันนี้ ถ้าคุณยังมีลมหายใจคำถาม ไม่ใช่ว่าคุณเคยทำอะไรมาบ้าง แต่คือคุณกำลังแบกอะไร ทั้งที่วางลงได้หรือยัง